สวัสดีครับ FC วันนี้ผมมีรถดีๆ คัดพิเศษเกรด A นำเสนอ 1 คันนะครับผม คันนี้คือ Honda City ปี 2010 มือเดียวป้ายแดงออกห้าง service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะ เจ้าของเดิมประกอบอาชีพข้าราชการอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับผมอำเภอกำแพงแสนนะครับนำรถคันนี้มา turn ที่โชว์รูม Honda กำแพงแสนนะครับ และนำ HRV ตัวใหม่ไปใช้งาน จึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC IZE USED CAR อยากได้รถดีแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับผม เราเพิ่งเคลมสีรอบคันมาให้สดๆหมาดๆออกจากเตาสดๆเลยนะครับผม สีสันบอกได้เลยว่า 100%เต็ม พร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่องเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำไม่มีการกอไม้แต่อย่างใด ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางที่ให้มาเป็นยาง Bridgestone Ecopia ทั้ง 4 เส้น ดอกนั้นหนา ปีก็ไม่ลึกยังพอใช้งานได้อีกประมาณสัก 2-3 หมื่นโลนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมนะฮะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมเจอจากโรงงาน L15 นะครับผม <coughs> เครื่องยนต์1,500นะครับผม ประหยัดน้ำมันถึง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร เลขไมล์วิ่งมาใช้คำว่าน้อยโคตรๆครับ ใช้คำว่าน้อยโคตรๆ120,000 กว่ากิโล ถือว่าน้อยที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้เป็นเลขไมล์แท้ๆ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะนะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบาย เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใด สะอาดสะอ้านเราซักฟอกให้หมดแล้ว ไม่มีการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีการสูบบุหรี่ในรถแต่อย่างใด เป็นรถผู้หญิงใช้งานเดิมๆไม่มีการดัดแปลงใด ๆ ทั้งสิ้นครับผม ส่วนด้านท้ายรุ่นนี้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ากว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม นี่นะฮะกว้างขวางใส่ของได้เยอะรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆครับเหรียญบาทไม่มีการพ่นสีทับแต่อย่างใด ฝากระโปรงท้ายไม่แกะแต่อย่างใดนะครับผมหลุมอะไหล่สวยงาม ยางอะไหล่แม่แรงมีครบไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้าง สตาร์ททีเดียวติดครับผม สตาร์ททีเดียวติดห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้า ฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆครับผม นะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบครับผม เดี๋ยวเราไปขับให้ดูกันดีกว่า
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมที่โคแฟนไฮ
เข้ามาอยู่ในตัวรถภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ซิตี้นะครับผมแท็กที่ให้บริการนี่นะครับออโต้นครปฐมนะครับผมนี่นะฮะ เพิ่งเข้าบริการไปเมื่อเดือนวันที่ 26 เดือน 26 เดือน 7 ปี 68 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ระยะทางใช้ได้อีกประมาณ 8,500 กว่ากิโลนะครับ 8,500 โลนะครับ โดยประมาณนะครับผม กว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลยของเหลวไม่ต้องถ่าย รถ service ที่ศูนย์บริการทุกอย่างมีการทำอะไรไปแล้วนะครับ ลงอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ ไม่สบายใจไม่มั่นใจพารถเข้าศูนย์ตรวจเช็คได้เลยนะครับผม ทุกอย่างอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ ตัวรถไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แต่อย่างใดขับขี่ดีจริงๆครับผมนี่นะฮะขับขี่นะครับผมใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับผมกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์อยากดูรถมาดูได้ที่หน้าเต็นท์เราเลยนะครับเราอยู่ที่ตลาดแฮปปี้คาร์ ใกล้ๆถนนกาญจนาภิเษกแหล่งที่รวมศูนย์รวมรถยนต์แฮปปี้คาร์นะครับผมนะฮะใกล้พุทธมณฑลสาย2ใกล้ๆกาญจนาภิเษกยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามขอบคุณครับ